นะคะ เปรี้ยวปากแล้วนะคะ ทุกคนเปรี้ยวปากแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โหโรยด้วยหอมนะคะทุกคน โอ้โหสุดยอดค่ะโอ้ยน้ำลายแตกแล้วค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะก็คลิปต่อไปคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะคลิปต่อไปก็คือคลิปกินนะคะ ตอนที่แกะหัวตีก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ล้างหัวตีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ พอดีมีอะไรนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะแกะหัวเสร็จแล้วก็มา ล้างแค่นั้นนะคะ ล้างแล้วก็เอาหัวยัดใส่หัว เปลือกหอยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความสวยความงามนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ หอยเชอรี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้ตีจะได้พาทุกคนมาทำอะไรกินรู้ไหมคะ วันนี้ได้หอยเชอรี่มาค่ะเนี่ยค่ะ สดๆเลยนะคะ ไปเก็บมาจาก สระจากหนองนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกก็ทีนี้หอยก็ไต่นะคะ ทุกคนนะคะ ไปหาเก็บหอยมานะคะ ไปหาเก็บหอยมาเมื่อตะเช้านี้นะคะ เมื่อตะเช้านี้นะคะ พี่กบอ้วนไปเก็บมานะคะ ตอนไปเก็บตีก็ลืมไปถ่ายคลิปพี่กบอ้วนเก็บหอยนะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกหอยไต่ค่ะ ทุกคน หอยออกจาก กับหรือว่าอะไรตีก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพี่กบอ้วนเขาไปเก็บมาให้ตีกินนะคะ เนี่ยค่ะ หอยนะคะ หอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่นะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ย สดๆเลยนะคะ สดๆเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โห หัวใหญ่ๆโตๆมีแต่ลูกโตๆนะคะ มีหอยขมด้วยนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ หอยเนี่ยเก็บมาใหม่ๆเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกมา3 วันนี้หอยออกนะคะ หอยออกหอยไต่นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ อันนี้ตีก็จะมาเอามา ต้มนะคะ ต้มราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พูดมาน้ำลายแตกนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ มีแต่ลูกหัวใหญ่ๆนะคะ บอกพี่กบอ้วนเขาไม่ต้องเก็บมาเยอะ เพราะว่าเอาแค่พอกินก็พอนะคะ พี่กบอ้วนเขาว่าเขาจะไปเก็บเอาอีกโอ้ยเสียดอันเก็บลงไว้ที่หนองที่สระดีกว่านะคะ เอาไว้กินหลายๆครั้งนะคะ พอดีฝนมันตก ฝนมันตกทีนี้หอยก็ไต่นะคะ ทุกคน ฝนตกหอยไต่นะคะ หอยไต่หอยอะไรเขาเรียกว่าหอย สู้น้ำนะคะ สู้น้ำฝนแรกนะคะ สู้น้ำฝนแรกนะคะ ฝนตกลำ <laughs> ห้ำดอกมะม่วงนะคะห้ำดอกมะม่วงนะคะ ก็โอ้โหไม่ทำดอกมะม่วงนะคะ เอาซะจื้นไปหมดทุกที่เลยนะคะ อ้อยก็ตัดไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ พอตัดอ้อยไม่ได้รถเข้าไห่ไม่ได้นะคะรถเข้าไร่อ้อยไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เลยไปหาเก็บหอยนะคะ ฝนตกพอดีเจอหอยนะคะ หอยไต่นะคะ พี่กบอ้วนเดินไปดู สถานการณ์ในการที่ว่าจะตัดอ้อยนะคะ ว่าจะตัดได้รถจะเข้าไร่ได้ไหมนะคะ พอดีเดินไปก็ไปเจอหอยแล้วก็เลยเก็บหอยมาให้ตีลวกนะคะ ให้ต้มกินนะคะ ต้มกินราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ คือเมนูต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เราก็มาล้างหอยกันก่อนนะคะ ล้างหอยแล้วก็เอาหอยใส่หม้อต้มกันก่อนนะคะ ทุกคนนะคะมาเลยค่ะมาชมกันเลยนะคะ
เราก็มาล้างหอยกันเลยนะคะทุกคนนะคะล้างเลยนะคะแต่อย่าเดี๋ยวฮุกแรงไม่ได้ฮุกแรงไม่ได้นะคะหอยนะคะ ฮุกแรงไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าหอยนี่มันอันนี้มันจะคมมากเลยนะคะเนี่ยตรงนี้คมมากเลยนะคะตรงนี้ก็จะคมมากเลยค่ะ ฮุกแรงไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็คมมากเลยนะคะ ล้างหอยนะคะ คมมากเลยนะคะบาดมือโอ้ยเนี่ยบอกเลยนะคะ บาดมือบาดเท้านะคะต้องระวังนะคะเพราะหอยเชอรี่ไม่เหมือนหอยโป้งหรือว่าหอยปังเรานะคะหอยเชอรี่ตรงนี้เขาจะคมมากเลยนะคะตรงนี้ที่ปากเขาเนี่ยคมจริงๆนะคะ สวยงามนะคะระวังบาดมือบาดเท้านะคะเวลาลงไปเก็บก็ระวังด้วยนะคะมีแต่หอยใหญ่ๆมีแต่หัวใหญ่ๆนะคะมีแต่หัวใหญ่ๆ ดูเขาอยู่ในน้ำจนเกิดเทานะคะ เหนื่อยของเขาจนเกิดเทาเลยนะคะทุกคน อันนี้ตี เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้าเราต้องเอานี้ออกเราต้องฮุกนี้ด้วยนะคะต้องเอานี้มาฮุกเลยนะคะทุกคนนะคะ ระวังนะคะเห็นไหมบาดมือนะคะระวังเข้าบาดมือนะคะ เอาไข่นะคะไข่น้ำนี่ออกนะคะต้องเอาที่ไข่น้ำออกนะคะทุกคนนะคะแล้วก็ล้างอีกนะคะการล้างหอยนะคะหอยเชอรี่นะคะว่าหอยขมก็เหมือนกันนะคะหอยขมเรายังลวกได้นะคะหอยเชอรี่เราลวกไม่ได้นะคะเราใช้อะไรห่วงก็ได้นะคะแต่หอยเชอรี่เนี่ยโหลวกไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาคมจริงๆค่ะ คมกลัวจะถูกมือนะคะถูกมือโอ้โหอย่างคมมีดเลยนะคะอย่างคมมีดเลยนะคะคมที่ปากของเขาเนี่ย หอย อย่างคมมีดเลยนะคะ มันจะแตกต่างกันนะคะระหว่างหอยเชอรี่กับหอยปังนะคะ ต้องมีความแตกต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งการกินของเขาหอยปังเขาจะกินได้ทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งขี้นะคะขี้หอยนะคะ แม้กระทั่งขี้หอยนะคะจะกินได้นะคะแต่หอยเชอรี่เราต้องมาเอาตานะคะเอาส่วนตาออกก่อนนะคะเอาส่วนของตาหอยเชอรี่ออกเอาตาออกแล้วก็ขี้ก็กินไม่ได้นะคะขี้หอยเชอรี่เรากินไม่ได้นะคะบางคนอาจจะแพ้หรือว่าแพ้นะคะ แต่คือกินไม่ได้เลยนะคะต้องเอาตาเอาขี้ออกนะคะหอยเชอรี่นะคะไปกินได้นะคะ ทำแบบพอเพียงนะคะอยู่บ้านเรานะคะ แต่กินก็ลงหนองลงไปนะคะ มีทุกอย่างนะคะมีหอยมีปูมีปลานะคะปูก็เดี๋ยวอีกสักพักตีก็จะพาไปก็ทำอะไร ตัดอ้อยตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตีจะพาไปหาขุดปูนะคะลำไร่ลำนาแล้วนะคะ หากินตามภาษาบ้านๆเรานะคะหากินตามภาษาอีสานบ้านๆเรานะคะอยู่บ้านเรานะคะแม้แต่เข้าป่าเข้าดงไปก็ได้กินแล้วนะคะถ้ามีเวลานะคะถ้ามีเวลาไปหาก็ได้กินแล้วนะคะ ถ้าเรามีโอกาสมีเวลาไปหาเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลา
ไปหา มันได้ซื้อค่ะ <laughs> ได้ซื้อกินเอานะคะ ตั้งแต่เอาหอยมาปล่อยลงสระเนี่ยไม่ค่อยได้ซื้อแล้วล่ะค่ะหอยอ่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อกินนะคะแล้วอยากก็ไปเก็บเอาอยู่ที่สระนะคะ เนี่ยตอนนี้อันนี้คือฝนตกอ่ะฝนตกก็คือเขาไต่ออกจากสระ เขาไต่ออกทีนี้มันไปอยู่ที่นำไร่นำนา นะคะอยู่ข้างๆจะมีนานะคะปลูกข้าวไว้แต่ว่าข้าวก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเขาก็เลยไต่ขึ้นไปพี่กบอ้วนเขาไปดูนะคะ พี่กบอ้วนเขาไปดูเขาก็เลยเก็บมาให้นะคะ เขาเห็นตีชอบนะคะ ก็แบ่งเอาส่วนหนึ่งก็เอาลงสระลงหนองไว้เหมือนเดิมนะคะ เขาจะไต่ไปทั่วเลยนะคะหอยเชอรี่นะคะเขาจะไต่ไปทั่วเลยไม่ว่าหอยเชอรี่หรือหอยขมหอยปังอะไรก็ไต่เหมือนกันนะคะถ้าฝนตกนะคะเขาจะไต่ย้ายสถานที่อยู่นะคะ ถ้าฝนตกเขาจะไต่ ย้ายที่อยู่ก็คือไต่สู้น้ำอ่ะตรงไหนน้ำไหลลงอ่ะเขาจะไหลไต่ขึ้นไปสู้น้ำไหลนะคะ เขาจะไม่ไต่ลงตามน้ำไหลนะคะเขาจะไต่สู้น้ำไหลนะคะหอยนะคะ หอยกับปลาก็คล้ายๆกันนะคะ ปลาเขาก็ลอยสู้น้ำไหลใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ปลาก็ลอยสู้น้ำไหลหอยก็ไต่ไปสู้น้ำไหลเหมือนกันนะคะ ก็คือเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อไปเลยนะคะ การต้มหอยเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเพราะว่าอยู่ในหอยมันมีน้ำอยู่แล้วนะคะ นะคะ ก็คือหอยที่เราจะนำไปต้มนะคะ ก็คือใส่น้ำนิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าหอยมีน้ำอยู่ในตัวแล้วนะคะ โอเคนะคะแค่นี้ก็พอนะคะใส่น้ำนะคะนี่ค่ะ นะคะ เอาละค่ะก็ไปต้มหอยด้วยกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือหอยที่เรานำมาต้มแล้วนะคะทุกคนก็คือนะคะตั้งหม้อเรียบร้อยนะคะ เราก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ รอมันร้อนนะคะ ทุกคน เดือดแล้วก็ปรุงนะคะ ต้มนานไม่ได้นะคะ ต้มนานก็หัวก็จะหยาบนะคะ <coughs> อ๋อ ก็หม้อก็ฟดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่งก็ปรุงนะคะ โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆเลยนะคะควันออกปวดๆเลยนะคะ หัวใหญ่ๆเต็มปุลูปิลี่เลยนะคะนี่ค่ะ ดูหัวหอยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ ต้มนานเดี๋ยวหัวหยาบนะคะ หลังจากเราต้มเสร็จแล้วเราก็ไปใส่น้ำเย็นนะคะ ทุกคน เราไปล้างน้ำเย็นนะคะเราถึงจะ อะไรได้นะคะ น้ำเย็นแล้วเราก็ไปแกะหัวออกเอาตาออกนะคะ ก็ปรุงหม้อแล้วนะคะ ปรุงหม้อได้เลยนะคะ ได้แล้วก็ปรุงหม้อได้เลยค่ะ จะหิวข้าวแล้วนะคะ แล้วก็มาตัก ใส่หม้อใส่กะละมังก่อนนะคะ ยังหอยขมนะคะ เอาให้หมดนะคะ <laughs> เสียดายนะคะ หอยขม ก็ถือว่าหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็น้ำเย็นใส่นะคะ หอยหัวหอยเย็นนะคะ เราก็มาแกะตาออกนะคะ น้ำเย็น แล้วก็มาแกะเอาตาออกนะคะตาหอยออกนะคะ ทุกคน แกะเอาตาหอยออกนะคะ แกะเอาตาหอยออกนะคะ ส่วนหอยเราก็ไว้ก่อนนะคะ หอยจะจ่อยนะคะเนี่ย หัวเล็กมากนะคะ หัวไม่ใหญ่เลย หัวหอยจ่อย เพราะว่าเป็นเดือนเพ็ญนะคะ เพราะว่าเดือนเพ็ญถ้าเป็นเดือนเพ็ญหอยจะจ่อยนะคะ ก็คือหอยที่เราทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเอาขี้เอาตาอะไรออกเรียบร้อยนะคะ ก็คือเอาหอย <laughs> ใส่หัวใส่หอยเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเพื่อความสวยความงามนะคะ ทุกคนโอ้โหนะคะหัวหอยนะคะนะคะ ค่ะ มันจะเป็นหอยขมนะคะ ทีนี้เราก็น้ำจิ้มราดเลยนะคะ ตอนตำน้ำจิ้มไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ ทีนี้เราเอาน้ำจิ้มราดลงไปเลยนะคะ นะคะ เปรี้ยวปากแล้วนะคะ ทุกคนเปรี้ยวปากแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โหโรยด้วยหอมนะคะทุกคน โอ้สุดยอดค่ะโอ้ยน้ำลายแตกแล้วค่ะทุกคนนะคะมาค่ะก็คลิปต่อไปคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ ทุกคนนะคะคลิปต่อไปก็คือคลิปกินนะคะ ตอนที่แกะหัวตีก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ล้างหัวตีก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะพอดีมีอะไรนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะค่ะแกะหัวเสร็จแล้วก็มา ล้างแค่นั้นนะคะ ล้างแล้วก็เอาหัวยัดใส่หัว เปลือกหอยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความสวยความงามนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ หอยเชอรี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ราดน้ำจิ้มนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ